ฉันเห็นแก่ตัว ฉันใจแคบ แต่ตอนนี้ฉันไม่สนอะไรแล้ว ขอให้แค่ให้นายรอด จะให้ฉันบอกรักนายกี่ร้อยครั้งฉันก็ยอม
อย่ารักผมเลย ผมไม่อยากเห็นใครดูถูกคุณ ให้ผม เก็บคุณไว้เป็นความทรงจำสุดท้ายของผม
กี่ครั้งที่บอกหัวใจให้พอ
แค่นี้ผมก็พอใจแล้ว
กี่ครั้งที่บอกหัวใจไม่ให้รักเธอ กี่ครั้งที่เบื่อการเฝ้ารอเพียงเธอ แต่เธอกลับไม่รับรู้อะไรเลย รักเธอเท่าไรก็ไม่มีที่ให้ฉันยืน ก็ไม่รู้ว่าฉันจะฝืนหัวใจได้นานแค่ไหน
ไม่นะเจ็บ
อีกนานไหมที่เธอจะ
นายจะจากฉันไปอย่างนี้ไม่ได้ฉันไม่ยอม
รัก อีกนานไหมที่เธอจะแค่หรือฉันควรยอมแพ้ตอนนี้เลยหรือเปล่า อีกนานไหมที่เธอจะมองเห็น อีกนานไหมที่ฉันจะได้เป็นคนสำคัญ ในหัวใจของเธอนั้น จะต้องให้ฉันรออีกนานแค่ไหน
นายตื่นขึ้นมาสิ
คุณกอดผมแน่นแบบนี้ ผมหายใจไม่ออก ผมอาจจะตายจริงๆก็ได้นะ นี่คุณหลงรักผมมากขนาดนี้จริงๆเหรอเนี่ย
เป็นไปไม่ได้อะ ฉันเห็นนายโดนยิง นี่นายหลอกฉันเหรอ
โอ้ เปล่านะคุณ นี่ลุกก่อน ผมเจ็บจริง แต่ ผมเห็นคุณกำลังร้องไห้อยู่อะ ไม่อยากเห็นคุณร้องเก้อก็เลยปล่อยไปก่อน แล้วเขาอยู่ไหน
เออ อ่า
โหเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ เอานี่ไปด้วย ปลอดภัยไว้ก่อน
โอเค สมควรแล้วล่ะที่คุณโกรธผมอะ ถ้างั้น ผมให้คุณ ตบหน้าผมคืนก็ได้
รักเธอ คือเสียงที่ใจคอยบอกว่าอยากจะรักเธอหมดหัวใจ โกรธไหมที่ฉันทำไปทุกอย่างที่ทำให้เธอเสียใจ โกรธไหมที่ฉัน
คนไร้กาจอย่างนาย
ไม่เคยจะบอกว่ารั
อยากจะฆ่าให้ตายนัก
กเธอเท่าไรโปรดมองฉันด้วยหัวใจเธอสักหน่อยแค่ขอให้เธอเข้าใจ
ขอบคุณนะ ที่ดูแลตัวเองได้ปลอดภัย
อยากบอกว่ารักอยากบอกว่ารักรักเธอเท่าไร แต่ไม่รู้ฉันมีสิทธิ์ ไหม
BUGABOO อินเตอร์